ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ banpu บริษัท banpu จำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจเป็นผู้นำเหมืองแร่ถ่านหินขนาดใหญ่ทั้งในไทยและต่างประเทศรวมถึงธุรกิจพลังงานไฟฟ้าและพลังงานทางเลือกนั่นเองนะครับโดยในวันนี้นะครับก็ถึงคิวของหุ้น banpu นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดันตลาดปูเซ็ตขึ้นมาวันนี้นะครับวันนี้บวกมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ครับผมในส่วนของธุรกิจ banpu นะครับก็หลายๆคนเนี่ยคงมองเขานะครับว่าเป็นธุรกิจพลังงานสมัยก่อนยุคดั้งเดิมที่ใช้ถ่านหินนั่นเองนะครับซึ่งกระแสของเรื่อง เอส ดี จี Go เรื่องของ อี เอส จี ต่างๆเนี่ยก็เป็นผลกระทบโดยตรงกับตัว banpu แหละครับเพราะเขามองว่าการใช้ถ่านหินเนี่ยมันทำให้เกิดคาร์บอนเยอะมันไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้หุ้น banpu เนี่ยก็กลายเป็นขาลงมาระยะใหญ่ๆเลยนะครับในอดีตเนี่ยถ้าเกิดรุ่นพ่อเราพูดถึงหุ้น banpu เมื่อก่อนเขาก่อนแตกพาเขาขึ้นไปถึงแปดร้อยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นในตำนานตัวหนึ่งที่อยู่มานานแล้วก็ยังอยู่ได้ในทุกวันนี้นะครับในส่วนของงบการเงินเนี่ยไตรมาสสองยังไม่ประกาศนะครับแต่ว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็พลิกจากกำไรเป็นขาดทุนนะครับในส่วนของ พี อี ก็คือไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ขาดทุนอยู่แต่ว่า พี บี วี เนี่ยตอนนี้ ศูนย์จุดสี่หก เท่าว่าราคาไม่ได้อยู่ในโซนแพงนะครับแต่ว่าก็ต้องลุ้นแหละครับว่างบเขาจะ turn กลับมากำไรได้เมื่อไหร่นะครับก็อยู่กับราคา spot ของตัวถ่านหินด้วยเช่นกันมันคล้ายๆกับน้ำมันนะครับที่เมื่อวานพูดถึงตัวพี่เทพถ้าน้ำมันขึ้นพี่เทพก็จะขึ้นอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของกระแสสังคมรักโลกเนี่ยมันมาแรงมากใช่ไหมครับทำให้ตัว banpu เนี่ยเขาก็มีการลงทุนในโรงไฟฟ้าอย่าง banpu พาวเวอร์ที่เป็นบอลูกของเขาแล้วก็มีโครงการต่างๆโปรเจกต์ใหม่ๆของ banpu เนี่ยจะเน้นไปในทางที่เป็นพลังงานทางเลือกแล้วก็เป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นนั่นเองครับ มาดูในส่วนของการเทคนิคนะครับจะเห็นว่า time frame มันเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นขาลงนะครับเราตี trend line ขากดได้อย่างชัดเจนแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยก็มีลุ้นเลยนะครับว่าจะขึ้นมา test แล้วสามารถผ่านไปได้ กับ trend line ขากดตรงนี้ถ้าเกิดเรามาซูมดูใน time frame day เนี่ยเราจะเห็นว่า banpu ทำ pattern คล้ายๆกับ triple bottom นะครับมีการทำแนวรับอย่างชัดเจนไปละแล้วก็น่าจะรับอยู่ตอนนี้เนี่ยมีการขึ้นมาเบรกตรง ห้า บาทได้แล้วนะครับวันนี้ก็คือเบรก ห้า บาทไปแล้วเพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะอยู่บริเวณ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็ช่วงนี้ปู่เซ็ตก็ยัง rebound ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาหลายๆอย่างข่าวร้ายๆก็ซึมซับกันไปหมดแล้วเหมือนกับว่าจุดต่ำสุดตรง หนึ่งพันห้าสิบ เนี่ยจะผ่านไปแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ใน mindset ที่ว่ามันกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วก็รอจังหวะย่อลงมาเพื่อที่จะรับเป็นเล่นแบบ buy on dip นั่นเองนะครับ